สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา วันนี้มีน้องเหลืองจันทร์ครับผมน้องเหลืองจันทร์น้องหมา อันนี้เป็นลูกหมาที่ผมเก็บมาเลี้ยงนะฮะ ทุ่งถูกถูกฟันไปตอนแรกถูกฟันหลังฮะอันนี้ออกนอกเรื่องนิดนึง อันนี้เพิ่งถูกฟันขาไปนะครับ เห็นไหมครับ รอยเย็บยังมีอยู่เลย ยังไม่หายดี ตัวนี้เป็นชื่อชื่อสายหลวงครับผมเราเก็บมาเลี้ยงเราเรียกเราขายกล้วยไม้แล้วก็ชื่อลูกของเราเป็นชื่อกล้วยไม้นะครับผม เป็นหมาที่แสนรู้ค่ะสายตาสั้นด้วยโลหิตจางด้วยนะคะเป็นลูกรักของเรา ไม่รู้ไปซนที่ไหนค่ะเขาฟันมาสองรอบแล้วรักษาคนหมดค่อนข้างเยอะเลยผม อันนี้เขาก็มาช่วยขายกล้วยไม้ด้วยนะฮะไม่ซีเรียสนะครับผม อันนี้นะฮะ อ่าครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับผมกล้วยไม้ที่ ดอกหอม ดอกทน ผมยอมรับเลยว่าดอกทนที่สุดนี่ครับผมคือเอื้องคำกิ่วนี่แหละ ดอกทนมาก นะครับผมและดอกสวยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ ดอกสีขาวสีชมพูสีม่วงนะครับผมป่านี้เอาไปลุ้นสีดอกเอาเอง อันนี้ผมบอกอ่าสีไม่ได้ว่าเขาสีอะไร เอาไปลุ้นดอกเอาเอง <coughs> งานมาสวยมากครับผม งานมาสวยมากๆนะครับผม งานเราได้มาค่อนข้างเยอะครับผมเราก็ปล่อยไปในราคาถูกๆนะครับผมเราจะปล่อยให้ถูกๆเลยนะ สำหรับ คำกิ่วตอนนี้เป็นไม้ป่า เป็นไม้ป่าที่ได้มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับผม ไม้แต่ละป่าจะมาไม่ต่างมาจะมาแตกต่างกันนะครับผมจะมาต่างที่กัน แต่ถ้าไม้มาจากอีสานใต้กับทางภาคจากอีสานแล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะค่อนข้างทนนะครับผมเพราะภูมิอากาศเขาแล้งนะฮะแล้วก็ปลูกออกดอกแน่นอนที่บ้านผมปีที่แล้วปลูกออกดอกเต็มสะพรั่งไปหมดเลยครับผมตรงนี้แล้วก็ลูกค้าซื้อไปก็ปลูกออกดอกเต็มกรุงเทพนะ คำกิ่วตรงนี้นะครับผมวันนี้ผมได้มาเยอะค่อนข้างพอสมควร ผมจะขายให้ถูกๆนะครับผมหนึ่งกิโลเพียงหกร้อยบาทส่งฟรี สวยเป็นงานคัดทั้งหมดหนึ่งกิโลหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมพิเศษสองกิโลสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเช่นกัน พิเศษโปรโมชั่นห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เอื้องคำกิ่วไปลุ้นสีดอกเอาเองป่านี้ ส่วนมากจะเป็นป่านี้จะออกดอกสีม่วงนะครับผมป่านี้เป็นไม้มาจากจังหวัดชัยภูมิหนึ่งกิโลหกร้อยส่งฟรีสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีพิเศษห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องคำกิ่วไม้ป่าอีสานใต้จากจังหวัดชัยภูมินะครับผมวัสดุปลูกนะครับผมใครอยากเอาไปปลูกใส่กระถางก็ได้ปลูกใส่กาบมะพร้าวสับถ่านหินนะครับผมแล้วก็ มีถ่านหุงต้มโปะข้างหน้าด้วยเพื่อให้ดูดความชื้นฤดูฝนนี้เนาะแล้วก็เอาไปเกาะติดต้นไม้ได้เลย ใครที่มีต้นไม้สวยๆใหญ่ๆ หรือต้นมะม่วง ต้นอะไรหน้าบ้านอย่างเงี้ยเอากาบมะพร้าวแปะติดก่อนแล้วเชือกมัดแล้วเอาตัวเนี้ยโอบติดเลยแล้วก็เชือกมัดได้เลยเดี๋ยวรากเขาก็จะเดินเองง่ายๆ ไม้ป่าเขาจะไปในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เขาจะทนเลี้ยงง่ายนะครับผมถ้าเขาได้แตกกอแล้วเนาะ ส่วนปุ๋ยใช้ปุ๋ยเกล็ดที่เป็นพ่นน้ำพ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับผมทางเพจเรามีขายนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะ ปุ๋ยพ่นกล้วยไม้ก็จะอ่าอ่าเร่งรากป้องกันเชื้อราบำรุงต้นแล้วก็เร่งดอกตรงนี้มีขายนะครับ ผมขนาด สี่ร้อย กรัมตรงนี้ขายอยู่ที่ถุงละ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ นะครับผมพิเศษเลย ห้า ถุง หนึ่งพัน บาทส่งฟรีสำหรับปุ๋ยเกล็ดของเรา ใครที่สนใจเอื้องคำกิ่วตรงนี้ หนึ่ง กิโลกรัม หกร้อย ส่งฟรี สอง กิโลกรัม หนึ่งพัน ส่งฟรี พิเศษเลย ห้า กิโลกรัม ห้า กิโลกรัมเพียง สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปนะครับผม เราอาจจะรีบขายรีบพูดอย่างเดียว คือเราจะเรามีไม้ลงเยอะครับ เราก็พูดแล้วเราก็ไม่ตัดต่ออะไรมากมาย แล้วก็ถ่ายยังไงแล้วก็ลงไปแบบนั้นครับผมอันนี้นะ ใครสนใจโทรมาหาเราได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้าเราไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมทุกรับชมคลิปทุกคลิป และขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดอย่าอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะ ตรงนี้กล้วยไม้ป่าแท้ทุกชนิดเรามีจัดจำหน่ายตลอด เราจะมีกล้วยไม้แปลกๆ งานกอ งานแต่ละพื้นถิ่น เพราะเราขายกล้วยไม้มาหลายปี เราจะรู้ว่าไม้ที่นำมาเข้าจากไหนแล้วเอามาจากไทยนะครับผมแล้วถึงจะปลูกทนออกดอก เราก็จะบอกทุกท่านได้นะครับ หรือถ้าท่านใดยังไม่ เอฟ โทรมาปรึกษาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ว่าเลี้ยงยังไงให้รอด เลี้ยงยังไงให้แตกหน่อสวย อันนี้เรารับสายได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ